สวัสดีจ้าพี่น้องชาวเหนือทุกท่านคลิปนี้กี้มาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนช่วงบ่ายประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2564 ว่าฝนอยู่ที่อำเภอไหนบ้างของภาคเหนือไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวอำเภอฝางจอมทองแม่แตงสเมิงแม่วางแม่แจ่มพร้าวกัลยาณิวัฒนาฮอดและอำเภอชัยปราการค่ะจังหวัดลำพูนอำเภอทุ่งหัวช้างอำเภอแม่ทาจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอปางมะผ้าอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน หลายหลายท่านก็บอกว่าอยากให้พายุเข้าทางเหนือบ้าง ส่วนใหญ่พายุช่วงนี้ก็จะย้อยลงทางอีสานนะคะถ้ามาถึงเดือนตุลาคมก็เป็นเดือนสุดท้ายของมรสุมแล้วถ้ามีลูกต่อไปที่อัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบอยู่แล้วฝนตกหรือไม่ตกอย่างไรมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวมาพูดคุยกันได้คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย